เจ้านายพาผมออกไปเดินเล่นได้แล้ว
เฮ้ย จะไปเล่นแล้วเหรอ นี่มันวันเสาร์นะ
วันเสาร์ก็ออกไปได้นี่
ขออีกสิบนาทีแล้วกัน
โธ่ขี้เสาชะมัดเลย
หมาก็เป็นแบบนี้แหละ
ตื่นแล้วสิเจ้านายเจ้านาย
เฮ้อ
เอ้ย จริงๆเลยนะเจ้าหมาตัวนี้อ๋อ อ่า อะ อ่าสวัสดีครับ ย้ายมาใหม่สินะครับ
สวัสดีค่ะ เพิ่งมาเมื่อเช้านี้เอง
ผมชื่อเพชร อยู่บ้านตรงข้าม มีอะไรเรียกได้นะครับ
ดิฉันชื่อพลอยนะคะ เอ๊ะ เลี้ยงสัตว์ด้วยเหรอคะเนี่ย
ครับ น้องหมาชื่อฮอบบี้ ส่วนน้องแมวเนี่ยชื่อแฮปปี้
ฉันก็เลี้ยงอยู่เหมือนกัน รอสักครู่นะ
เย่ฉันจะมีเพื่อนใหม่แล้ว
แบบนี้ก็ไม่มีใครกวนตอนเช้าแล้วสิ
อุ๊ย เออ เอยน่ากลัวจังเลย
น้องชื่อจัมโบ้ค่ะ เป็นสุนัขตัวผู้ มาจากบ้านเก่าของฉันเอง
ให้ผมช่วยยกของเข้าบ้าน แล้วจะพาไปสำรวจหมู่บ้านนะครับ
รบกวนด้วยนะคะ จัมโบ้ดูนิ่งมากเลยนะ
แต่ฉันก็อยากจะเป็นเพื่อนด้วยนะ
จัมโบ้ดูไม่สดชื่นเลยนะ ไม่เป็นไรนะ
ดื่มอย่างเดียวมันน่าเบื่อแฮะ มีอะไรสนุกสนุกให้ทำบ้างไหมเนี่ย
เอานี่ไหมพี่
ฮ่า มันเจ๋งจริงๆด้วย
ใช่ไหมครับพี่
เมื่อคืนเสียงดังจังเลย จัมโบ้จะเป็นยังไงบ้างนะ จัมโบ้ จัมโบ้หายไปไหนน่ะ จัมโบ้ จัมโบ้ อืม
เหวอคุณพลอย เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
จัมโบ้หายไปค่ะ
ฮะ จัมโบ้หายไป
ว่าไงนะ
คุณพลอยใจเย็นๆก่อนนะครับ เข้ามานั่งก่อน เดี๋ยวผมจะช่วยเอง คงเป็นเพราะเสียงประทัดเมื่อคืนทำให้จัมโบ้หายไปสินะครับ
ค่ะ บ้านเก่าที่ฉันเลี้ยงจัมโบ้ไว้ในตัวบ้าน เพราะจัมโบ้เป็นสุนัขขี้กลัว ตอนนี้ฉันออกมาอยู่คนเดียว ก็ชะล่าใจ ให้จัมโบ้อยู่นอกบ้านซะได้
ผมว่าจัมโบ้คงไปไหนได้ไม่ไกลหรอกครับ เราจะออกตามหาจากเส้นทางที่ผมนำเที่ยวในหมู่บ้านก่อนแล้วกัน นายก็อยากไปด้วยเหรอ ได้สิ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันว่าฉันเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
อาจจะเป็นจัมโบ้ก็ได้นะ ไปดูกันเถอะ จัมโบ้ ฉันจะไปตามเจ้านายให้เอง
ผมเห็นเมื่อเช้า มีน้องหมาตัวใหญ่ อยู่ตรงป่าหลังสวนสาธารณะฮะ
นั่นอาจจะเป็นจัมโบ้ก็ได้ ขอบใจมากนะน้อง เจออะไรเข้าแล้วเหรอ ไปสิ
จัมโบ้ ปลอดภัยดีสินะจัมโบ้
ถ้ากลัวสัตว์เลี้ยงจะหายอีก ผมมีวิธีแนะนำครับ การใส่ป้ายชื่อให้สัตว์เลี้ยงก็เป็นวิธีหนึ่งที่หากสัตว์เลี้ยงหลุดหายแล้ว คนที่เจอสามารถติดต่อเจ้าของได้ผ่านป้าย เดี๋ยวนี้ก็มีการใช้เทคโนโลยี คิว อาร์ ทำให้ตามหาสัตว์เลี้ยงได้ง่ายขึ้นนะครับ
นั่นสินะคะ มีป้ายชื่อไว้ อย่างน้อยทำให้มีโอกาสเจอสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้น